สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ไบเล่ตื่นแล้ว แล้วดูชุดพี่ไบเล่จัดเต็มมากเลย นี่ว้าวน้ำตาลของพี่ไบเล่ใช่ไหม ใช่ไหม เอาเลยลูก บีออกเลย บีออกไหม ลืมไปว่าใส่หน้ากากเพื่อนๆเอาเปิดหน้ากากก่อน ว้าวเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย
อันนี้เขาเป็นน้ำตาลมุกแช่ไว้ในนะ
ใช่ถอดหน้ากากออกไหมก่อนลูกถอดหน้ากากออกก่อน
เอาไปแกะออกมามันแกะแล้วใครแกะ ไปก่อนอ่ะมันจะกินได้เลยอ่ะ
ใช่ไหมลูก
เลียเลยเลียเลย
เลียเลยโอ้ย เลียเลยใช่ไหม
ใช่แล้วมีใบไม้ด้วย
ครับ นี่เพื่อนๆ พี่เบลเล่แกะออกมาแล้วมันคือรูปอะไรพี่เบลเล่
มันกลม
วงกลม ทีนี้รอดแล้วใช่ไหมไม่โดนยิงแล้วนะใช่ไหมผู้คุมเบลเล่โอเค นี่ รอดแล้วครับเพื่อนๆนี่เรียบร้อยเป็นวงกลมรสชาติเป็นไงบอกเพื่อนๆสิ
รสชาติเหมือนเบียร์
ฮะไหนลองเลียเลียให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมเลียแลบแลบ แลบเป็นไงเป็นไงเป็นไง รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานหวาน
เปรี้ยวหวานหวานเหรอลูกโอ้ โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ